ไปแฮนด์สีแดง
อันไหนอันใหญ่อันเล็กไม่รู้
ใช่ครับมันจะมีใหญ่กับเล็กนะลองดู
วันนั้นผมไปใส่เอ๊ะทำไมมันหลุด นี่ใช่ไหม
นี่ใหญ่นี่เล็กครับจะต่างกันหน่อยนึงครับ
ใหญ่
แดงใหญ่กับเล็ก
ฮัลโหลจ้า
นี่
อ๋อ079 79
เราโทรบอกแล้วว่าบอกเฮียเขาว่า
คิดไป100
เออเขาบอกว่าโอเค บอกถึงโกดังแล้ว เออนั่นแหละ
นี่
แล้วก็บอกลูกน้องเขาไปเลยนะว่าเราเพิ่มอ่ะเพราะว่าสงสัยบินยังไม่ได้เปิดหรอมั้ง
ขอบคุณมากครับ
อะไรเยอะไหมล่ะ หาไม่เจออะไร
<laughs> ขาดเหลืออะไรก็วิ่งมาได้ครับมีแค่นี้ นี่
จะหาท่อดังๆ
ต้องผ่าไม่มีอะดิพี่รุ่นเนี้ยฟินนะ
นะ
ผมไม่มีจริงๆเลย
ไอตัวเบาะเว็บอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีผมไม่ได้เอามาเลย
เนี่ยตัว กล่องอย่างนี้นะ
ใช่ไม่มีเลย
เนี่ย มันพอมันหักแล้วมันติดนี่ด้วยเนี่ย
ใช่
แต่ว่ามันยกทั้งกล่องนะจำได้
ไม่มี ใช่มันจะยกทั้งกล่อง
เนาะมันจะยกกล่องตรงนี้เลยนะ
มันจะยกทั้งกล่องเลยครับ
แล้วมันจะมีขาตรงนี้
ใช่ใช่มันต้องยกทั้งกล่อง
ติดมาด้วยแต่จริงมันต้องเป็นยังไง
ใช่มันต้องยกทั้งกล่องครับ <laughs> ไปขอบคุณครับ